สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการอโรคยาวาไรตี้นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราโดยการรู้เท่าทันแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิระกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เอาใจคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชายจะฟังไม่ได้นะครับเรียนรู้ไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับเพื่อที่จะสามารถอยู่กับคุณผู้หญิงได้อย่างรู้มากกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันนี้เรื่องราวที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนั้นก็คือมะเร็งปากมดลูกครับภัยร้ายที่คุณป้องกันได้แหมน่าสนใจทีเดียวใช่ไหมล่ะครับเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
อยากให้เธอรู้จักความรักที่มาจากใจ อยู่แห่งไหนรักยังตามติดไป ลองเปิดใจเธอจะได้มองเห็นและได้เจอ ความหมาย ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจ ความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยดวงตา แต่ต้องสัมผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วย เธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์ ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยดวงตา แต่ต้องสัมผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์
คุณผู้ฟังครับมะเร็งปากมดลูกก็เป็นหนึ่งในโรคมะเร็งที่สร้างความกังวลใจให้กับผู้หญิงจำนวนมากเลยนะครับเนื่องจากเป็นโรคที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายครับแล้วก็เลยไม่แปลกใจเลยนะครับที่ว่าในแต่ละปีจะพบผู้ป่วยรายใหม่มากถึง 500,000 คนทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังเป็นโรคที่พบมากเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยเลยนะครับแต่โชคดีนิดนึงก็คือมะเร็งชนิดนี้เนี่ยสามารถป้องกันได้แหมใจชื้นขึ้นมาเลยใช่ไหมครับวันนี้ผมจะพาคุณฟังมารู้จักกับโรคมะเร็งปากมดลูกกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ครับคุณผู้ฟังมะเร็งปากมดลูกนั้นส่วนใหญ่จะพบในผู้หญิงวัย 30-55 ปีนะครับโดยมีสาเหตุหลายประการครับแต่ว่าสาเหตุหลักสำคัญที่สุดก็ได้แก่เชื้อ HPV นะครับไม่ใช่ HIV นะครับ HPV เนี่ยจะสามารถติดต่อกันทางเพศสัมพันธ์นะครับโดยจากสถิติพบว่าผู้หญิงถึงร้อยละประมาณ 80% นะครับติดเชื้อ HPV ในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตโดยไวรัสตัวนี้เนี่ยนะครับจะใช้เวลาเฉลี่ยราวๆ 5-10 ปีในการเปลี่ยนแปลงเนื้อเยื่อปากมดลูกปกติเนี่ยนะครับให้กลายเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับส่วนปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคก็ได้แก่การฉีกขาดของช่องคลอดในกรณีของผู้หญิงที่คลอดบุตรหรือว่ามีบุตรหลายคนเนี่ยนะครับหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆการไม่รักษาสุขอนามัยบริเวณช่องคลอดหรือว่าอวัยวะเพศของสามีอะไรประมาณนี้นะครับการอักเสบแล้วก็มีแผลที่ปากมดลูกแล้วก็ทิ้งไว้นานโดยไม่ได้รักษานะครับรวมถึงการมีภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วก็การสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มสุราก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดโรคนี้แบบลุกลามขึ้นได้นะครับมะเร็งปากมดลูกนั้นหากไม่ถูกตรวจพบหรือว่ารักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับมะเร็งก็จะลามไปจากปากมดลูกเนี่ยไปยังอวัยวะเพศแล้วก็ไปยังเนื้อเยื่อชั้นในรอบๆมดลูกนะครับจากนั้นก็จะแพร่ลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองกระดูกเชิงกรานส่งผลให้ไตกระเพาะปัสสาวะตับแล้วก็รวมถึงปอดทำงานผิดปกติด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตในที่สุดนะครับพูดมาถึงตรงนี้แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าใช่จะน่ากลัวเสมอไปนะครับเรามาดูวิธีการรักษามะเร็งปากมดลูกกันดีกว่านะครับโดยส่วนใหญ่แล้วแพทย์จะแบ่งความรุนแรงของมะเร็งปากมดลูกออกเป็นขั้นๆครับตามขนาดของมะเร็งแล้วก็การแพร่กระจายของโรคนั่นก็คือในระยะที่1มะเร็งก็จะอยู่ที่ปากมดลูกนะครับระยะที่2มะเร็งจะลุกลามจากปากมดลูกไปด้านข้างนะครับแล้วก็ระยะที่3มะเร็งจะลุกลามไปจนถึงอุ้งเชิงกรานนะครับแล้วก็ในระยะ4ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายนะครับมะเร็งก็ได้กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆเช่นกระเพาะปัสสาวะทวารหนักซึ่งในการรักษานั้นก็สามารถทำได้3วิธีนะครับตามความรุนแรงของโรคได้แก่1คือแพทย์จะวินิจฉัยด้วยการผ่าตัดนะครับการเอามดลูกออกก็มักจะเป็น วิธีการรักษามะเร็งระยะที่1นะครับแล้วก็ระยะที่2ขั้นต้นนั่นก็คือเซลล์มะเร็งจะอยู่ที่ปากมดลูกแล้วก็ช่องคลอดนะครับแพทย์ก็จะผ่าตัดเอาปากมดลูกเอามดลูกแล้วก็เอาช่องคลอดส่วนต้นแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองในบริเวณนั้นออกนะครับเพื่อไม่ให้มะเร็งมันลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆนะครับรวมถึงการให้ยาเคมีบำบัดนะครับประการที่2นะครับแพทย์ก็อาจจะใช้วิธีการรักษาแบบเคมีบำบัดอย่างเดียวหรือว่าใช้ร่วมกับการรักษาแบบอื่นเช่นให้ยาให้รังสีรักษานะครับหรือว่าทำอย่างอื่นด้วยนะครับเนื่องจากการรักษาโดยเคมีจะทำให้ผลของการรักษาโดยรังสี ได้ผลดีมากยิ่งขึ้นนะครับประการที่3คือใช้รังสีรักษาซึ่งวิธีนี้มักจะใช้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่2ขึ้นไปนะครับหรือว่าผู้ป่วยที่มีโรคอื่นที่ทำให้ไม่สามารถรับการผ่าตัดได้เช่นโรคอ้วนหรือว่าบางคนอาจจะแพ้ยาสลบนะครับนะพูดมาขนาดนี้แล้วคุณผู้หญิงก็อาจจะแบบเสียวสันหลังอยู่เหมือนกันนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับหากได้รับการตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆในช่วงหน้าครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าแล้วคุณผู้หญิงจะสามารถป้องกันได้อย่างไรแต่ช่วงนี้พักเรื่องเครียดๆครับมาฟังเพลงที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังกันดีกว่านะครับในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
แต่ค่ำคืนที่ดาวฉันพรางตาแล้วก็มีคนหนึ่งยืนข้างกายมันก็สุดหัวใจ แสงดวงดาวเป็นทางยาวพาดผ่านฟ้าและเป็นประกายระยิบตางดงามเกินอธิบาย ไม่ทันจะรู้สึกตัวกับแต่เช้าดูมันรวดเร็วเกินไป ช่วงเวลาที่ดีผ่านและพ้นไปอย่างง่ายดาย อีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่จะเป็นวันอีกวันที่ดีจะพบกับความสดใส แต่เธอจะบอกกับฉัน ไม่ว่าดีร้ายสักเท่าใด จะมีอีกกี่เช้าอยู่กับฉันจะไม่ไปไหน ต้องผ่านมันไปด้วยดี เมื่อเจอวันที่ทางนั้นมืดมนแล้วต้องการจะมีใครสักคนเธอก็อยู่ข้างกาย ช่วงเวลาและร้ายทรมานยิ่งรอให้ผ่านไปก็ยิ่งนานแต่เธอไม่เคยจากไป อยากจะพ้นคืนนี้อยากจะหนีทุกอย่างไปไกลแสนไกล แต่เธอก็ฉันเอาไว้บอกและย้ำให้ฉันมั่นใจ ว่าอีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่และจะไม่เลวร้ายอย่างที่ได้ พบเจอในวันนี้ อีกไม่นานก็จบแล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องดีและในเวลานี้เธอจะพาฉันข้ามฝันร้ายนี้ไปอีกไม่นานก็คลี่คลาย อยากจะพ้นคืนนี้อยากจะหนีทุกอย่างไปไกลแสนไกล แต่เธอกอดฉันเอาไว้บอกและย้ำให้ฉันมั่นใจ อีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่และจะไม่เลวร้ายอย่างที่ได้พบเจอในวันนี้ อีกไม่นานก็จบแล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องดีและในเวลานี้เธอจะพาฉันข้ามฝันร้ายนี้ไปอีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่และจะไม่เลวร้ายอย่างที่ได้พบเจอในวันนี้ อีกไม่นานก็จบแล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องดี และในเวลานี้เธอจะพาฉันข้ามฝันร้ายนี้ไป อีกไม่นานก็คลี่คลาย อีกไม่ช้า อีกไม่นานก็เช้า
มีคำกล่าวหลายๆคำครับคุณฟังที่ให้กำลังใจเราได้นะครับหนึ่งในคำในวันนี้ก็คืออีกไม่นานก็เช้าครับคุณฟังแสงแรกของวันใหม่เนี่ยเมื่อเรามองไปเมื่อยามพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเรียกว่าสดใสเสมอนะครับรายการอโรคยาวาไรตี้แล้วก็สื่อมวลชนเสียงสันติก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเมื่อชีวิตมีปัญหาลองอธิษฐานขอพระเยซูคริสต์พระเจ้านะครับช่วยเหลือเราให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้นะครับสำหรับรายการของเราในวันนี้เราพูดคุยกันถึงโรคของคุณผู้หญิงนะครับนั่นก็คือมะเร็งปากมดลูกครับตอนนี้เราไปติดตามกันต่อดีกว่านะครับการป้องกันตัวเองจากมะเร็งปากมดลูกนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับการรักษาแล้วเนี่ยนะครับง่ายกว่าเยอะเลยโดยเฉพาะคุณผู้ฟังสามารถป้องกันโรคร้ายนี้ได้ด้วยการทำเปปเทสครับ หรือว่าการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ HPV นะครับแล้วก็สามารถลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยดีกว่านะครับก็คือการ Pap Test นะครับคุณหมอบอกว่า Pap Test เนี่ยนะครับจะเป็นการตรวจคัดกรองที่ให้ผลดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยมีผู้หญิงวัย 35 ปีขึ้นไปมากถึง 14 ล้านคนนะครับที่มีโอกาสติดเชื้อ HPV นะครับแต่ก็มีเพียง 800,000 รายเท่านั้นนะครับที่เข้ารับการตรวจคัดกรองนะครับทำให้สถาบันมะเร็งแห่งชาติประเมินว่าในปี 2008 อาจจะมีผู้ป่วยจากมะเร็งปากมดลูกเพิ่มขึ้นถึง 8,000 รายด้วยกันนะครับโดยการทำ Pap Test นั้นเนี่ยนะครับจะทำการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกที่เรียกได้ว่าคุณหมอบอกว่าได้ผลดีที่สุดนะครับเมื่อเข้ารับการตรวจอย่างสม่ำเสมอโดยมีประเภทของการตรวจดังนี้ครับคุณหมอบอกว่าอย่างแรกคือ Pap smear ครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเป็นการตรวจภายในร่วมกับการตรวจทางเซลล์วิทยาเพื่อหาความผิดปกติของเซลล์ที่เกิดจากเชื้อมะเร็งปากมดลูกนะครับในระยะเริ่มต้นโดยแพทย์จะใช้เครื่องมือสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศนะครับแล้วก็นำตัวอย่างเซลล์จากปากมดลูกมาตรวจหาความผิดปกติของเซลล์หากพบว่าเซลล์มีความผิดปกตินะครับแพทย์ก็จะทำการส่องกล้องตรวจปากมดลูกนะครับหรือว่าตัดชิ้นเนื้อส่วนที่ผิดปกติจากปากมดลูกไปตรวจนั่นเองนะครับต่อมาคือวิธี ThinPrep นะครับเป็นการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทางเซลล์วิทยาเช่นเดียวกับ Pap smear เนี่ยนะครับแต่ให้ผลการตรวจที่ละเอียดกว่าถึง65%นะครับโดยทั่วไปนะครับแพทย์ก็จะแนะนำให้คุณฟังเข้ารับการตรวจแบบ ThinPrep เนี่ยนะครับเนื่องจากสามารถตรวจหาความผิดปกติของเซลล์มะเร็งปากมดลูกได้ดีกว่าวิธีการตรวจแบบ Pap smear นั่นเองนะครับวิธีต่อมาคือ ThinPrep Plus HPV Test นะครับเป็นการตรวจทางชีวโมเลกุลนะครับร่วมกับการตรวจ Pap Test นั่นเองนะครับเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัส HPV โดยตรงเลยนะครับซึ่งการตรวจแบบนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในระยะเริ่มแรกได้ถึง90% ถึง 100% ทีเดียวนะครับโดยแพทย์จะเก็บตัวอย่างเซลล์เพื่อทำการตรวจหาเซลล์ที่ผิดปกติแล้วก็เซลล์ที่เหลือก็จะนำไปใช้ตรวจ HPV นะครับโดยไม่ต้องเก็บตัวอย่างซ้ำซ้อนซึ่งก็จะสะดวกกับผู้ป่วยที่มารับการตรวจด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับทราบหรือไม่ว่าโรคนี้อย่างที่บอกไว้ว่ามีวัคซีนป้องกันด้วยแล้วก็อนุมัติให้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับใช้วัคซีนป้องกันเชื้อ HPV ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปากมดลูกในปีพ.ศ.
2549 นะครับก็นับเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้หญิงทั่วโลกได้เนื่องจากวัคซีนดังกล่าวเนี่ยนะครับจะช่วยป้องกันเชื้อ HPV สายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับซึ่งพบในผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกถึง70%เลยนะครับทำให้การฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ HPV เนี่ยนะครับสามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้แต่ว่าต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อ HPV 3 ครั้งในระยะเวลา 6 เดือนนะครับแล้วก็จะให้ประสิทธิภาพในการป้องกันได้ถึง 100% เลยนะครับตามการวิจัยทั้งนี้แพทย์ก็แนะนำให้ผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 9 ถึง 26 ปีครับฉีดวัคซีนไว้ก่อนมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกนะครับหรือว่าในรายที่มีเพศสัมพันธ์แล้วแต่ยังไม่ติดเชื้อ HPV แล้วก็แม้ในผู้หญิงที่ได้รับเชื้อไวรัสไปแล้วสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งก็สามารถฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อเพิ่มได้นะครับโดยวัคซีนจะสามารถป้องกันโรคได้ 5 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงวิจัยแล้วก็พัฒนาว่าหลังจาก 5 ปีต่อไปควรจะฉีดซ้ำหรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามแม้การได้รับวัคซีนแล้วผู้หญิงก็ควรจะเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอย่างสม่ำเสมอนะครับเนื่องจากวัคซีนป้องกันเชื้อ HPV บางชนิดก็ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกเท่านั้นไม่ใช่เชื้อ HPV ทั้งหมดนะครับซึ่งมีอยู่หลายร้อยสายพันธุ์นะครับที่สำคัญยังมีสาเหตุที่ทำให้มะเร็งปากมดลูกเกิดขึ้นได้อีกนะครับดังนั้นแม้จะฉีดวัคซีนไว้แล้วแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่เชื้อ HPV สายพันธุ์อื่นๆยังคงมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกจากสาเหตุอื่นๆได้อีกนั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดจากการฉีดวัคซีนก็คงจะมีเพียงอาการปวดบวมเล็กๆน้อยๆนะครับแต่จะไม่มีการแพร่เชื้อจากการฉีดวัคซีนแน่นอนนะครับทั้งนี้สำหรับสตรีมีครรภ์และก็ผู้ที่แพ้ส่วนผสมบางอย่างของวัคซีนก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับไม่ควรได้รับการฉีดวัคซีนดังกล่าวด้วยนะครับรวมไปถึงการลดปัจจัยเสี่ยงอื่นๆด้วยครับคุณฟังโดยเริ่มจากการรักษาสุขอนามัยครับบริเวณอวัยวะเพศของตัวเองแล้วก็ของคู่ครองด้วยนะครับก็จะช่วยป้องกันคุณฟังจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ขณะที่การสวมถุงยางอนามัยครับสามารถลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อไวรัสได้แม้จะไม่ได้กำจัดเชื้อไปก็ตามนะครับแต่สามารถลดความเสี่ยงได้นอกจากนี้แล้วคุณผู้หญิงก็ยังไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์เร็วเกินไปนะครับหรือว่าก่อนอายุ 18 ปีนะครับแล้วก็ไม่ควรจะเปลี่ยนคู่นอนหลายคนนะครับหรือว่ามีบุตรมากเกินไป ที่สำคัญหากคุณผู้ฟังงดการสูบบุหรี่ได้นั่นหมายถึงคุณผู้ฟังลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้เยอะทีเดียวนะครับเพราะว่าการป้องกันก็อย่างที่บอกว่าง่ายกว่าการรักษานะครับอย่าปล่อยให้ตัวคุณผู้ฟังแล้วก็คนที่คุณผู้ฟังรักต้องเสี่ยงกับโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับเป็นมะเร็งใครก็ไม่อยากเป็นเนาะด้วยการไปพบแพทย์ครับคุณผู้ฟังเพื่อรับการตรวจคัดกรองประจำปีนะครับแล้วก็รับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ HPV แล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพเสียตั้งแต่วันนี้นะครับสุดท้ายนี้คุณหมอฝากมาเกี่ยวกับสัญญาณเตือนภัยครับคุณผู้ฟังมะเร็งปากมดลูกดังนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีเลือดออกขณะหรือว่าภายหลังมีเพศสัมพันธ์อันนี้น่าสงสัยเลยทีเดียวนะครับหลังจากประจำเดือนหมดยังมีเลือดออกอยู่เป็นประจำนะครับมีเลือดออกเพียงกระปิดกระปอยคล้ายประจำเดือนตลอดเวลานะครับมีเลือดออกนานหลายวันหรือว่าจะออกทั้งเดือนเลยก็ได้นะครับเลือดหรือว่าคล้ายประจำเดือนออกมากจนต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยกว่าปกติ มีตกขาวหรือว่าตกเหลืองมากแล้วก็อาจจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นคาวปลาเนี่ยนะครับแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่มีตกขาวออกมามากบางครั้งมีอาการปวดท้องน้อยร่วมด้วยนะครับรวมถึงเบื่ออาหารรู้สึกว่าร่างกายซูบผอมนะครับแล้วก็อ่อนเพลียนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้คุณหมอบอกว่าควรจะไปพบแพทย์ด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟังได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำความเข้าใจในโรคกันมากขึ้นนะครับหวังว่าคงจะได้รับความรู้ที่จะนำไปใช้ปรับตัวแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับเพื่อที่จะป้องกันให้เราห่างไกลจากโรคมะเร็งต่างๆด้วยนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจากนิตยสารเพื่อสุขภาพ Better Health นะครับฉบับที่3ปี 2551 มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คุณฟังท่านใดที่ต้องการฝากคำถามกับคุณหมอนะครับสามารถฝากคำถามได้หลายช่องทางนะครับจะโทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามกับเราก็ได้นะครับที่ 053 242 654 หรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ของเสียงสันตินะครับที่ www.voiceofpeace.org นะครับซึ่งในเว็บไซต์ของเราก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับทั้ง Facebook Fanpage ทั้ง LINE ID นะครับทั้งโซเชียลมีเดียต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปฝากคำถามถึงคุณหมอได้ตามช่องทางเหล่านั้นนะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการของเราก็ยังมีหนังสือเล่มเล็กๆครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักแล้วก็คุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาด้วยรวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์ครับเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนแล้วก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่คุณผู้ฟังอาจจะไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายติดต่อเรามาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน 131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 หรือที่อีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org นะครับ แล้วก็ทางโทรศัพท์ของเรานะครับที่หมายเลข 053 242 654 สำหรับวันนี้ครับทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าอย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากท่านเลย แต่จงกล่าวคำที่ดีและเป็นประโยชน์ให้เหมาะสมกับความต้องการเรามาพูดภาษาดอกไม้ที่น่าฟังกันดีกว่านะครับคุณผู้ฟังสังคมของเราคงจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยแหละครับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
บอกว่ารักกันแต่ทำร้ายกันทำให้เราไม่คิดให้อภัยอยากจะเข้าใจเราทะเลาะกันอยู่เพื่ออะไร ไม่อยากพูดจาไม่มองหน้ากันมีชีวิตบนความโกรธจะจบลงเช่นไร ถ้าเรารักกันต้องช่วยเหลือกันมันจะดีกว่านี้สักเท่าไรแบ่งปันให้กันยอมเพื่อให้คนอื่นบ้างได้ไหม ต่างกันแล้วไงถ้าเรารักกันเพราะความรักเหนือทุกอย่างยิ่งกว่าเหตุผลใด ความรักชนะจิตใจไม่ต่างกัน ทุกๆคนมีคุณค่าเหมือนกันเมื่อมองด้วยรัก วันนี้ เรามีชีวิตด้วยความรักไม่ใช่เพราะเงื่อนไข พระเจ้าสร้างเราเพื่อให้รักกัน ถ้าเรารักกันต้องช่วยเหลือกันมันจะดีกว่านี้สักเท่าไรแบ่งปันให้กันยอมเพื่อให้คนอื่นบ้างได้ไหม ต่างกันแล้วไงถ้าเรารักกันเพราะความรักเหนือทุกอย่างยิ่งกว่าเหตุผลใด ความรักชนะจิตใจ ไม่ต่างกัน ทุกๆคนมีคุณค่าเหมือนกันเมื่อมองด้วยรัก วันนี้ เรามีชีวิตด้วยความรักไม่ใช่เพราะเงื่อนไข พระเจ้าสร้างเราเพื่อให้รักกัน ไม่ต่างกัน ทุกๆคนมีคุณค่าเหมือนกันเมื่อมองด้วยรัก วันนี้ เรามีชีวิตด้วยความรักไม่ใช่เพราะเงื่อนไข พระเจ้าสร้างเราไม่ต่างกัน ทุกๆคนมีคุณค่าเหมือนกันเมื่อมองด้วยรัก วันนี้ เรามีชีวิตด้วยความรักไม่ใช่เพราะเงื่อนไข พระเจ้าสร้างเราเพื่อให้รักกัน เฮ้ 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 เฮ้